และในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันใน map ของ Arise Crossover นั่นเองนะครับแม่ผมแบบวันนี้นะครับก็การอัปเดตเนี่ยมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่แน่นอนครับปกคลิปบอกว่าอะไรครับไม่ใช่สรุปอัปเดตครับแต่นี่นะครับคือบั๊กที่เกิดจากการอัปเดตนะทุกคนเดี๋ยวถามว่ามันคือบั๊กอะไรนะทุกคนน่าจะเห็นในปกคลิปกันแล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้คลิปนี้ลงเนี่ย map เขาแก้หรือยังนะครับก็ในการอัปเดตใหม่ผมบอกกันก่อนนะยังไม่ได้มาสรุปอัปเดตนะครับแต่ว่าเลยนะครับในการอัปเดตเนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับ game mode นะครับผมคือเป็นเทคนิคการปั๊มตัวของโทเค็นนะครับผมบอกว่า infinite ไม่ต้องลงปราสาทไม่ต้องลงอะไรทั้งนั้นนะครับณตอนนี้นะก็ผมไม่รู้ว่าผมจะตัดคลิปนี้ทันหรือเปล่านะครับก็นี่นะครับจะเป็นโหมดอัปเกรดนะครับหรือว่าไอตัวที่เราหากันเป็นตัวเงินตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีให้เราอัปเกรดอยู่ที่พวกนี้นะทุกคนจะมีทั้งหมด4อย่างแต่ตอนนี้ผมยังอัพไม่ตันนะพอผมกดอัพเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเลเวลยังไม่พอนะครับเพราะว่าตอนนี้มันสามารถ rebirth ได้เพิ่มนะโอเคเดี๋ยวผมขอไอ้ไป rebirth เลยกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในสรุปอัปเดตเนาะโอเคครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมรีบทำนะครับแล้วก็มารีบบอกกันก่อนนะนั่นก็คือตรงนี้นะครับข้างบนเห็นว่าผมมีตัวของโหมดโทเค็นอยู่ที่ 43,000 นะครับแต่ที่บั๊กก็คือทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับเรามาที่ Exchange นะทุกคน มาที่ Exchange นะครับทุกคนเห็นอะไรปะปกติตรงนี้นะครับมันจะใช้ประมาณ10 อันแรกอะไรอย่างงี้นะครับหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้ตอนนี้อ่ะมันเป็น1 1นะครับก็คือถือว่าเอ้ยใช้2อันแรกเป็น1อันอะนะครับแต่ตอนนี้มันปรับลดมาเป็น1 1แล้วถูกปะซึ่งให้ทุกคนสังเกตตรงนี้ครับ มันใช้โหมดโทเค็นนะครับแลกซ้ำกันได้นะแล้วคือตอนนั้นนะผมก็กด max ไปเลยครับปั๊บตอนนั้นคือโทเค็นผมจะหมดผมก็กดแลกครับ Oh my god คือเราแลกได้เลยนะครับแลกจนตันอ่ะทุกคนเอาทุกคนดูนะครับคือตอนนี้ผมอัพตันหมดทุกเกาะแล้วรีบทำเลยนะครับคือเกาะไหนที่ยังไม่อัพและตอนแรกกับตอนนี้ผมเกาะนี้ผมยังอัพไม่ตันนะอ่ะทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะผมจะใช้ตัวของเนี่ยเห็นปะเราฟาร์มได้เลยครับฟาร์มได้ทุกโทเค็นนะเห็นว่าอันนี้คือตันแล้วครับตันที่กระเป๋าผมตันที่ 80,000 นะเนี่ยผมกดตันเลยนะครับผมอ่ะทีนี้เรากลับมาดูนะครับที่โหมดโทเค็นตัวนี้อีกทีนึงแล้วกดมาครับแล้วก็กดแลกไปเลยครับ What the fuck แล้วในรอบละหมื่นครับโดยไม่ต้องลงดันเจี้ยน โอ้ my god อ่ะเราก็แลกไปเลยครับอย่าง Solo Leveling ใช่ปะเราแบบว่า แบบ โอ้ยจะอัพอะไรอัพไม่คิดไม่ถูกเลยอ่ะแลกไปเลยครับโทเค็นแลกไปเลยครับฟาร์มครับจังหวะนี้ฟาร์มโทเค็นทิ้งไว้ครับแหมแล้วกดอันนึงปั๊บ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  unlimit ครับทุกคนโอ้โหแป๊บๆนะ unlimit ไหนดูดิ มีอันใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมสุ่มไปแล้วโมนาดโอ้โหเสียดายว่ะทุกคนโอเคนี่นะครับก็คือเราปั๊มโทเค็นได้เลยนะครับไม่ต้องไปลง ดันลงอะไรแล้วนะครับ ถ้ายังไม่แก้นะผมบอกเลยนะครับอ่ะโอ้ยเสียงผมเหินอ่ะผมลอง rebirth ดูนะครับเดี๋ยวลอง rebirth ดูตอนนี้นะมันมี rank อง rank L มานะครับก็โอเคเดี๋ยวผม rebirth ดูแล้วกันนะครับในคลิปนี้ปั๊บโอเคผม rebirth ดูนะแล้วผมลองอัปเกรดดูนะครับว่ามันอัปเกรดได้หรือเปล่าเพราะมันเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับเลเวล ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรน่าจะเกี่ยวกับ rank บ้างอ่ะผมลองไป test rank ดูนะครับสำหรับรอบนี้เนาะผมไป test rank ให้ทุกคนดูกันก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเนี่ยครับเราก็มาเล่นกันเลยนะครับในอันนี้เนาะคือผมอยากรู้ว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเปิดนะครับแล้วก็ไป test rank กัน ปึ๊บคือผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของ map เขาคิดอะไรอยู่นะครับหลังจากที่ได้ทำการปล่อยอัปเดตนี้มาผมไม่รู้ว่าเขาจะทำการ rollback หรือเปล่านะทุกคนผมภาวนาอย่า rollback เลยนะครับแค่แก้ก็พอแล้วนะคือผมค้นพบนะทุกคนอันนี้คือผมค้นพบเองนะผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาเผลอไปกดเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ทุกคนครับมัน bug นะครับผมบอกเลย มันผมว่าน่าจะมีฝรั่งแบบกดกันบ้างแล้วแหละนะคือบอกเลยว่านี่นะครับเทคนิคการทำโทเค็นของผมนะครับโดยที่ไม่ต้องลงดันเจี้ยน โอ้แม่งโคตรสุดนะแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับก็เขาแก้หรือยังนะครับแต่นี่คือการอัปเดตนะคือมันเพิ่งอัปเดตมานะครับแล้วก็ยังไม่มีการแก้หรือแจ้งอะไรหรือเปล่านะนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็โอเคอันนี้เดี๋ยวผมลองอัพดูนะครับอัพ rank ขึ้น rank ดูนะว่า ผมสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอัพให้มันตันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผม rank สูงๆเลยแล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน ID หนึ่งของผมนะครับก็คือ ID ที่ผมเล่น Noob to Pro นะทุกคนก็บอกเลยว่าดีครับเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะว่า bug เนี่ยมันใช้ได้จริงแค่ไหนนะครับก็เมื่อกี้เนี่ยผมไปลองกับ ID เก่าเอ้ย ID หลักของผมมาแล้วนะครับก็คือมันเขาเรียกว่าอะไรมันก็ ยังไม่สามารถที่จะอัพได้สูงสุดนะทุกคนอ่ะนี่ครับเรามาดูนะครับอ่ะ ID Noob to Pro ตัวนี้นะแลกไปเลยครับ <laughs> What the fuck คือนี่นะครับแลกไปเลยนะแล้วก็อัพแล้วครับปึ๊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 บแบบนี้ครับชิวๆนะ คือ ID Noob to Pro อันนี้ของผมนะครับไม่ได้ทำการเขาเรียกอะไร ไม่ได้ทำการ ขึ้นตัวของกาชาทั้งหมดนะทุกคนซึ่งจะเห็นได้ว่าผมแลกได้เท่านี้นะครับตอนนี้เห็นปะ <laughs> คือแบบ <laughs> คือ มันปั๊มได้ทุกคนตอนนี้นะครับคือที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือมันปั๊มได้อะเอาง่ายๆเห็นปะ คือผมก็ปั๊มอยู่อย่างเงี้ยอะคือเป็นไงครับนี่คือเทคนิคการปั๊มแบบง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวรู้นะครับสำหรับ ID Noob ตัวนี้เนี่ยผมจะปั๊มทันหรือเปล่า คือ ผมว่าเกม broken จัดนะครับคืออันนี้เขาก็ควรเช็คให้ดีๆก่อนปล่อยอัปเดตนะคือด้วยความที่ delay ขนาดนี้เลยยังมีบั๊กนะครับคือผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ที่เพิ่มตัวนี้มาซ้ำจริงๆนะเนี่ยผมดูดิคือเราสามารถแลกได้เลยนะครับเห็นปะ ป้าบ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  เพียงแค่มีตัวของโหมดตัวเนี้ยผมบอกเลยปั๊มได้หมดอะนะแต่ว่าผมยังปลดพวกนี้ไม่หมดนะครับอ่ะดูเหมือนว่ากระเป๋าของผมเนี่ยเหมือนจะยังไม่ตันนะเห็นปะตรงนี้ยังไม่ตันนะเพราะว่ายังขาดตัวของนินจานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยเกาะอะไรต่างๆนานาผมก็ยังไม่ตันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมาทำการเปิดตัวของเกาะนินจาก่อนนะครับปึ๊บไปนะครับทีนี้ผมก็แลกนะครับ ก่อนแลกเนี่ยแน่นอนครับเราต้องมาปั๊มกันก่อน <laughs> เราเข้ามาที่อัปเกรดนะครับแล้วก็ปั๊มเลยครับปึ๊บ <laughs> คือนั่นแหละนะครับผมก็ บอกเลยว่าถ้าแบบไม่แก้นะ <laughs> เมื่อแบบไม่แก้นะผมว่าเรียบร้อยเนี่ยกาชานี่คือมันยังใช้2อันแลกเป็น1อันนะครับแต่ว่าอัปเกรดเนี่ยมันใช้1อัน แลก1อันได้เหมือนเดิมอะตอนนี้คือผมหมดนะผมก็แลกครับ ปึ๊บเห็นปะแลก zero มา <laughs> ดู <laughs> 1อันทุกคน1อันอ่ะอ้าวทุกคนดู1อันเลยเอาดูผมแลกเลย1อันแรกมาครับแลกเท่าตัวทุกคน เมื่อกี้เนี่ยที่ผมเล่น ID หลักนะทุกคนมันมีการประกาศมาแล้วว่าน่าจะมี จะประกาศมา fix หรือว่าการแก้นะครับปิดเซิร์ฟเพื่อแก้ นะครับเมื่อกี้ นะเหมือนว่าจะเด้งอ่ะตอนนี้ผมเก็บได้สูงสุดประมาณ 90,000 แล้วนะครับก็นี่ครับแล้วก็อัปเกรดนะครับนี่คือเห็นปะตัวของนารูโตะผมยังไม่ max เลยนะครับยังไม่ max เลยนะครับแต่ว่าเราจะมาทำการอัปเกรดกระเป๋าให้มันตันก่อนนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลยนะครับแบบชิวๆนะครับไม่ต้องลงดันเจี้ยนนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องลงดันเจี้ยน ชิลนะครับดูดิโอ้โหนี่เก็บได้ 90,000 ละทุกคนชิลจัดชิลจัด นะครับก็เนี่ยครับถ้ายังไม่แก้ผมก็ปั๊มอย่างเงี้ยนะครับคอนเทนต์วันนี้นะครับแหมมาครับแล้วก็ปั๊มกันเลยนะครับใครชอบไม่ชอบอย่าดราม่านะครับแบบมันบั๊กเองนะผมช่วยไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่แอดมินนะครับเขาจะจัดการยังไงแล้วกันนะครับก็อันนี้มาบอกนะผมทำโจ่งแจ้งนะทุกคนใครจะทำก็ทำได้นะผมไม่ห้ามนะทุกคนเพราะว่ามันก็ดีต่อผู้เล่นใหม่ด้วยแหละนะครับใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับการ ปั๊มนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะถ้ามันลงไปแล้วนะครับแล้วมันยังใช้ได้อยู่ก็ทำไปเลยครับ จริงๆเพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดขึ้นหรอกนะคือยังไงมันก็ต้องมันตามผู้เล่นใหม่ได้ทันอยู่แล้วนะครับ ดีกว่าจะไปเสียเวลาเล่นนะผมมองว่าอย่างนี้นะครับเพราะว่าไอตัวโทเค็นนะไอตัวแบบเนี้ยมันคิดว่า มันก็ไม่ได้สำคัญกับตัวเกมเท่าไหร่นะครับที่สำคัญก็น่าจะเป็นตัวของ relic นะทุกคน ให้ แอดมินจะปล่อยข้าวตรงนี้ไปก็ได้นะทุกคน วันนี้มีการฟาร์มใหม่จริงๆนะเนี่ยผมก็ไปกลับไปกลับอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็อัพไปเลยครับ แบบ ปั๊มครับ ผมปั๊มครับ ปั๊มยาวๆอะครับ เนี่ยครับคือทั้งคลิปมีแค่ปั๊มตอนเนี้ยดูดิ เนี่ยดูดิทุกคนครับผมเริ่มจาก1นะเมื่อกี้โทแค่มีโหมดแค่อันนึงนะผมแลกหมดแหละเมื่อกี้ผมน่าเกือบเสียแล้วว่าเออแลกหมดแล้วมันจะไม่บักหรือเปล่าวะสรุป เหลืออีกขั้นเดียวยังแม็กแล้วเนี่ยแลกมาแล้วเนี่ยแสนนะเราเก็บได้เป็นแสนแล้วตอนนี้ นะแล้วปุ๊บกลับมาครับแลกครับเฮ้ยอันนี้เมื่อกี้เผลอไปกดสุ่มกาชาร์ปแลกครับแลกครับเนี่ยแม็กแล้วทุกคนทีนี้ครับชิวครับผมมี ID นี้ผมมี ticket อยู่ประมาณ1,000 กว่านะเดี๋ยวมาดูว่าผมจะปลดได้หมดไหมนะสำหรับ โทเค็นต่างๆนะคือ ไอเดีย noob อย่างนี้นะครับแบบไม่ได้ปลดอะไรนะจนปลดได้หมดอะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวของ หาตัวของที่มันเป็นตัวของกาชานก่อนนะผมปลดไปนะครับ อันนี้ยังนะผมปลดไปครับปึ๊บปลดไปที่ด้านนะครับอันนี้กาชาโลนะผมก็สุ่มผมปลดนะครับ เราปลดไปครับกาชาโลไหมกาชาโลครับ อันนี้ไม่มีใช่ไหมแลกครับไม่มีก็แลกครับแค่นั้น <laughs> ไม่มีก็แลกครับชิวๆครับแหมปลดครับปลดไปครับยังไงก็ต้องปลดอยู่แล้ว เนี่ยอัปเกรดได้อัปเกรดไปเลยครับปั๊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 บเนี่ยมันตันที่ 80,000 นะครับแล้วก็กลับมาแลกเหมือนเดิมชิวอะชิวจัดนะครับก็สำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ย มันเป็นบั๊กเกมนะคือ ผมก็มองนั่นแหละครับตามที่ผมมองนะว่าอย่าดราม่านะครับเพราะว่า map มันบั๊กเองนะคือผมก็เป็นผู้เล่นนะครับก็หาช่องโหว่ของเกมนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อะไรที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเราก็ทำนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับสำหรับอัปเดต <laughs> ใหม่ที่ต้องแก้นะแอดมินรีบแก้นะครับแล้วก็รีบทำก่อนที่จะโดนแก้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ตามเกมไม่ทันนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย รีบไปทำซะ นะ บ๊ายบายครับผม